ก็ขอสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปกางเต็นท์หลังคา นอนกันที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ แล้วก็จะไปทดสอบ awning ที่เราไปติดตั้งมาใหม่นะครับ เป็น awning ของแบรนด์ TJM ซึ่งติดตั้งมาจากร้านอนุภาพการยาง ยังไม่ได้เคยออกงานเลยนะงานแรกเป็นทริปนี้นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้พาท่านผู้ชมไปกางเต็นท์ไปตั้งแคมป์หลาย EP แล้วมีแต่ไปพักโฮมสเตย์มีแต่ไปเที่ยวรีสอร์ทนะครับ EP นี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปกางเต็นท์หลังคานอนกันที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ กับบรรยากาศช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี 65 นะครับ ไปดูกันว่าบรรยากาศที่ทุ่งแสลงหลวงจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮาตอนนี้เราก็ได้มาแวะพักรถกันนะครับ ที่หน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีร้านค้าสวัสดิการด้านหน้านะครับ ร้านขายกาแฟแต่ถ้าเข้าไปลานกางเต็นท์ก็ติดต่อตรงนี้เข้าไปด้านในอีกประมาณ 1-2 กิโลนะครับ ด้านหน้าก็เป็นทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับจำไร่โอโซนของเราได้หรือเปล่า ใครที่ยังไม่ดูคลิปไร่โอโซนนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ มานอนกับพี่เบียร์คืนนั้น <laughs> คืนที่เกือบหาที่พักไม่ได้ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าไปอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ เวลาก็ บ่ายโมงครึ่ง ก็น่าจะไปแวะซื้อวัตถุดิบทำอาหารตอนเย็นนะครับ กินกะเพราเนื้อใช่ไหมน้องเอิง กินหรือเปล่ากะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อทอดไข่ แล้วก็หุงข้าวเองเลย เท่านั้นจบพอ แล้วก็ไข่อีกเอิงไปเอาไข่ไป 4-5 ฟองก็พอ ไข่ไปทอดนี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแวะซื้อเนื้อวัวแล้วก็ไข่ ตอนเย็นน่าจะได้ทำผัดกะเพราแล้วก็ทอดไข่กินง่ายๆนะครับ ร้านก็ร้านเดิมที่ตอนมาไล่โอโซน อยู่ตรงแยกสามแยกที่ตรงไปนั่นไปเขาค้อนะครับเลี้ยวซ้ายมานิดนึงนะครับ มันจะมีหัวมุมตรงเซเว่นเลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็เจอร้านเลยครับ ทุ่งแสลงหลวงทุ่งหญ้าสวรรณาเลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปไปรษณีย์เขาค้อ เราเลี้ยวขวาแยกนี้นะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข2258
ตามป้ายนะครับ หนองแม่นา ก็อีกไม่กี่กิโล อีกประมาณ
100 เมตรเลี้ยวขวา
5 กิโล ก็ถึง ทุ่งแสลงหลวงแล้วนะครับ นี่เลย ยินดีต้อนรับสู่บ้านทานตะวัน ก็จะมีร้านค้านะครับ ขวามือก็ขายอาหารเหมือนกันสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อมาจากเขาค้อก็จะมีไม่ใช่ร้านนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้านที่2มีพวกอาหารแช่แข็งไว้ ถึงแล้วนะครับ ด้านหน้าของอุทยาน ทุ่งแสลงหลวง เราก็น่าจะได้ไปลงทะเบียนอยู่ตรงจุดนี้ก่อนจะเข้าไปด้านใน นี่ก็เป็นอัตราค่าบริการนะครับ ตามป้ายนี้เลย เรามาลงทะเบียน
แล้วมึงกี่คนวะไหนมอส
อันนี้มาสองคนครับ
สองคน กางเต็นท์ไหม
กางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ลงชื่อผม
12 คนครับ
มีสองคน
เรียบร้อยแล้วนะครับชำระค่าบริการ ผู้ใหญ่นะครับ2คนคนละ40 บาท แล้วก็ค่ารถยนต์1คัน30 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันไปลงทะเบียน กางเต็นท์นะครับ อยู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านในนะครับ ทุ่งหญ้านางพญา ศาลาดุสิตาก็น่าจะตรงเข้าไปด้านในนะ ลานกางเต็นท์เลี้ยวซ้าย เฮ้ยมีคนมาอยู่นะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ผมเห็นในเพจนะครับมีเต็นท์กระโจมให้ด้วยนะครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง น่าจะหลังละ 1,000 บาทเพิ่งเห็นเขาลงในเพจเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ ใครไม่ได้เตรียมเต็นท์มาหรือว่าไม่อยากนอนบ้านพักก็ สามารถจองเต็นท์กระโจมเขาได้นะ เดี๋ยวเรามาติดต่อ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับลงทะเบียนกางเต็นท์กัน ก็เดี๋ยวมาสแตมป์สมุด อุทยานด้วย ไม่ใช่อาคารนี้แล้วนะครับเขาย้ายไปอาคารแรกนะครับ ตอนมารอบนั้น จุดบริการนักท่องเที่ยวจะอยู่ตรงนี้สงสัย เขาก่อสร้างเพิ่งเสร็จย้ายไป ตึกด้านหน้า นี่มาวันที่8เดือน8 63วันนี้เดือนอะไร ดูครับมารอบที่แล้วนะครับ วันที่8เดือน8 63นะครับ มารอบนี้วันที่6เดือน8 65นะครับ โอ้โห ผมเพิ่งเปิดดูเหมือนกันเนี่ยว่ามาช่วงเวลาใกล้เคียงกันมากเลย
ต้องทำอะไร
เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกางเต็นท์เรียบร้อย ไม่ได้ทำอะไรก็ไปกางเต็นท์เลย เมื่อกี้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ถ้าเป็นรถยกสูงนะครับ แต่ว่ารถเก๋งไม่น่าจะอนุญาตให้เข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมขับรถเข้าไปชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปที่จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ศาลาดุสิตา รวมถึงไอ้ป่า นางพญาไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ทางจะเละหรือเปล่านะครับ นี่เราก็ย้อนกลับมาทางที่เราเข้ามา แต่ว่าเส้นทางตรงเข้าไปนะครับ เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เข้าเฉพาะรถที่ยกสูงนะครับ รถที่เป็นรถต่ำ รถเก๋ง เขาจะไม่ให้อนุญาต เพราะว่าเส้นทางก็ค่อนข้างเป็นดิน ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาระหว่างการเดินทางอาจจะลำบาก นี่ก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ศาลาดุสิตา ก็ขับรถเข้ามาไม่กี่กิโลก็ถึงแล้ว แต่ว่าถ้าจะไป ป่าสนนะครับ ก็ต้องขึ้นไปอีก นี่กำลัง คุยกับน้องเอิงว่าจะไปหรือเปล่า นี่เราจะมองเห็น สวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไป ชมวิวป่าสนนะครับ ยังไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเละมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ ถ้ารถสวนมาหลบกันไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ทางแคบมาก นี่นะครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วทุ่งนางพญาเมืองเลนนะครับ ก็เดี๋ยว เร่งเวลาถ่ายรูปหน่อย เพราะว่ากลัวฝนตกนะครับ ก็เส้นทางค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าฝนตกลงมา สวยงามมากนะครับ ต้นสนล้อมรอบเป็นต้นสน2ใบนะครับ ดินแดนแห่งทุ่งหญ้าป่าสน2ใบ พอดีมาเจอพี่ชายอยู่กลางทางพอดีนะครับ V-Cross 4x4 diff lock นะครับ ป้ายแดงไม่เอี่ยมเลย ต่อแถวกันออกมาตอนนี้เหลือแค่2คัน ค่อยๆ ขับออกไปลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็ ลงมาถึงจุดศาลาดุสิตาแล้วนะครับ นี่ดูทางขึ้นช่วงแรกที่ขึ้นไป ชันมากนะครับ รถพี่ ชายที่ไปเจอกันอยู่ด้านบนกำลัง ลงมานะครับ มิวเอ็ก ถ้าฝนตกนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เส้นทาง ไป ทุ่งพญาเมืองเลนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง หาทำเลกางเต็นท์นะครับ ก็มี รถ rooftop tent มากาง 4-5 คันได้อยู่นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ เพราะว่าเราเข้าไปด้านในไม่ได้ไง ด้านในเขาให้เฉพาะเต็นท์พื้น ถ้าเป็นรถ เต็นท์หลังคาก็ต้องจอดอะไรอยู่ประมาณนี้ ต้องจอดอยู่ตรงที่จอดรถ หรือว่าอยู่ตรงลานฮอนะครับ แต่ตรงลานฮอเหมือนว่ามันจะแดดแล้วก็มันโล่งๆเกินไป นี่เห็นไหม แบบนี้เขาก็จอดอยู่นี่ ถ้าเอาตรงนี้มันก็ใกล้ต้นไม้เกินพี่กลัวกิ่งไม้ไง คนก็พอสมควรอยู่นะครับวันนี้ นี่เห็นไหม แบบ rooftop tent ของคันนี้เขาก็จอด ก็ต้องจอดอยู่ตรง ลานจอดรถนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำเลกางเต็นท์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ใน ป่าสนนะครับ นี่ ไม่ได้ติดถนนมาก เพราะว่าโซนนั้นเต็มเลย รถเขาก็จอดตรง ลานจอดเต็มเลยนะครับ ไม่มีที่ว่างให้รถเราเข้า เพราะว่าเราต้องกางออนิ่งด้วย ถ้าไปจอดต่อเขามันจะกางออนิ่งไม่ได้นะครับ เห็นไหม ถ้าเราไปจอดอยู่งั้นเราก็กางออนิ่งกางอะไรไม่ได้นะครับ เราก็จำเป็นต้องมาจอดอยู่ไกลๆเพื่อนหน่อย คนเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ เย็นวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เซตแคมป์ของเราเรียบร้อยแล้ว นี่ ก็ได้กางเต็นท์เจ้า โบเลียนะครับ ของแบรนด์ TJM นะครับ แล้วก็ awning ตัวใหม่นี่เลย TJM นะครับ ขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร50นะครับ ผ้าใบเป็นสีเขียวนะครับ เข้ากับตัวเต็นท์เลยนะครับ แล้วก็ตัวเสาเป็นสีดำ แล้วที่พิเศษนะครับ นี่เลย awning ตัวนี้นะครับเขาจะมี ไฟ LED มาให้ นี่เป็นไฟ มาเลื่อนได้นะครับ มากับเจ้าตัว awning เลย แล้วก็จะมีแจ็ค ตัวนี้ ต่อพ่วงนะครับ เป็นหัวที่จุดบุหรี่นะครับ ต่อใส่รถก็ได้หรือว่าจะใส่ตัว เจ้า power box ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยว มืดๆหน่อยค่อยจะเปิดนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดไฟ power box ของเราไปในตัวด้วยแม่ครัวของเราจะทำอะไรเอ่ย
หุงข้าว
หุงข้าว เคยทำไหมเนี่ย ประสบการณ์ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
หุงข้าวในหม้อสนาม นี่
เข้าค่ายก็ใช้เตาไฟฟ้า
เขาค่ายยังใช้เตาไฟฟ้า มารอบนี้ใช้เตาสนามเนี่ย จะเป็นยังไง จะได้กินหรือเปล่า เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น นี่ ฝีมือคุณนันพัฒน์นะครับ เป็นไงล่ะ ฮะ มีลุ้น มีลุ้น คนข้างใต้มันขึ้นมาไม่ให้มัน
คนขึ้นมาแล้ว
ไม่ก้นหม้อ นี่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะไปเสียบกับไฟ LED ที่มากับ Awning TJM นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวปลั๊ก 12 โวลต์นะครับ เสียบใส่กับ power box หรือว่าใส่ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบไฟกันก่อนปึ๊บเขามีสายมาให้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนเข้ากันเลย หมุนให้เข้ากันปึ๊บ แล้วเราก็เอาสายตัวนี้นะครับ มาต่อกับตัวนี้ ก็ทำเป็นเกลียวหมุนกันน้ำได้ด้วยนะ อย่างดีเลย นี่โดนเลยวะ เปื้อนเร็วจัง ยังไม่ได้ใช้เลยทริปแรก นี่เป็นหัวที่จุดบุหรี่ เดี๋ยวทดสอบดูกับ power box เรา ใส่เข้าตรงที่จุดบุหรี่น่าติดแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ปิด มันจะเป็นที่หมุน ตัวนี้เปิด เราสามารถหลีนะความสว่างได้ อันนี้หลีตามสุด ค่อยๆสว่าง อันนี้คือนี่คือสว่างสุดนะครับ นี่ ตัวนี้คือสว่างสุด มาละเมนูทอดไข่ของเรา นี่ ทอดไข่ใส่ต้นหอม ให้เจียวใส่แก้วด้วย
เอาเหมือนไข่
เอาทำอร่อยๆนะจ๊ะแม่ครัวนันพัฒน์มาครับ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวเย็นกันนะครับ นี่ก็มีเมนูกะเพราเนื้อของผมนะครับ แล้วก็ทอดไข่เจียว นี่แคมป์ยามค่ำคืนของเรานะครับ ก็จะมีไฟที่ออนิ่ง แล้วก็มีไฟประดับ ไฟปิงปองหน้าเต็นท์นะครับ แล้วก็มีไฟ USB อีกหลอดหนึ่งนะครับ เพื่อแสงสว่างยามค่ำคืนนะครับ กินข้าวเลยไหม หิวแล้วใช่ไหม กินให้มันหมดนะ ตักแค่นิดเดียวดูดิ
หมดแน่นอน
มาครับ ทานข้าวเย็นกันครับ
เลยจบก่อนไข่จืดเลย
ครับ
เค็ม
ได้ไหม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืน 40 นาทีนะครับ ฝนตกนะครับที่ทุ่งแสลงหลวงตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลย ก็ เดี๋ยวขอตัวนอนต่อแล้วกันเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ พอดีว่า ตื่นลงไปเก็บของด้านล่าง ได้ยินเสียงฝนแล้ว ลืมเก็บเก้าอี้แล้วก็ลำโพงนะครับ เลยลงไปเอาเมื่อกี้นี้ ตกไม่แรงนะ ไม่มีลม เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณนันทพัฒน์ ตื่นเช้ามาพบกับสายหมอกนะครับ ที่ทุ่งแสลงหลวงดูสิครับ นู่น เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านหน้านะครับ ขาวหมดเลย ก็คือเมื่อคืนนี้ตั้งแต่ 6 ทุ่มครึ่ง ฝนตกแทบทั้งคืนเลยนะครับ โอ้เป็นทริปที่ทดสอบออนนิ่งนะครับ <laughs> โดนฝนทั้งคืนเลยนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปดู หมอกหนาๆนะครับ หมอกหนามาก นี่ก็เป็นโซนด้านหน้านะครับลานกางเต็นท์ ของทุ่งแสลงหลวง ดูครับหมอกด้านหน้า หนามาก สวยงามมากเลย มองเห็นต้นไม้มองเห็นป่าไกลๆจางๆนะครับ สวยมากอากาศดีมากเลย ป่ะเดี๋ยวเรา ไปทำอาหารเช้ากินกันดีกว่ากินหรือเปล่าชาพี่อะ
ไม่กิน
<laughs> ทำไม
<laughs> หาวิธีทำให้มันอร่อยอย่างนี้นะ
อาหารเช้าของเราง่ายๆ เมนู เกาหลี มาม่า โอ้ยสายหมอกสวยมากเลย ตรงนั้นรถเข้าไปได้ ไกลๆ ขอน้ำเปล่าหน่อย เช้ามาไม่ได้กินอาหารเกาหลี
มันจะรบกวนคนอื่นเขา
อะไรนะ
มันจะรบกวนคนอื่นเขา
ใส่ไข่ไหมนั่น
แล้ว
เฮ้ยมาม่ามีไข่ด้วยนะ อยู่นี่ ดูนะครับสายหมอกไหลเข้ามาในป่าสนนะครับ เริ่มคุมเข้ามาในส่วน พื้นที่ที่เรากางเต็นท์นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ ตกตั้งแต่ 6 ทุ่มครึ่งนะใช่ไหมมันก็ ปล่อยๆอยู่จนถึงเช้า หรือว่ามันหยุดตอนไหนหรือเปล่า
หยุดก่อนเช้าอยู่
มันก็ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นั่นก็จนถึงตอนเช้าที่ผมตื่นขึ้นมาครับ บรรยากาศก็แบบที่ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หมอกหนามากเมื่อเช้านี้ แต่ตอนนี้เริ่มกำลังมัน ไหลลงไปนู่นแล้ว ทางศาลาดุสิตาแล้ว มีรถวิ่งเข้าไปเส้นที่เราเข้าไปเมื่อวานเลยนะ สงสัยจะไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้น แต่น่าจะไม่เห็นอะไรหรอก เพราะว่าฟ้าปิดนะครับวันนี้ มาครับ ทานข้าวเช้ากันนะครับ อาหารเกาหลีจากคุณนันพัฒน์ มาม่าใส่ไข่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆเต็นท์ของเรานะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนั้นก็จะมี1จุดนะครับ นู่น แล้วก็ อยู่ตรงนั้นนะครับ1จุด มีร้านค้าสวัสดิการ มีอาคารให้นั่งทำอาหาร หรือทานข้าวนะครับ แยกห้องน้ำหญิงชายชัดเจนนะครับ ห้องน้ำหญิงก็มี2ห้อง มีอ่างล้างหน้ากระจก ห้องน้ำชาย อ่างล้างหน้ากระจกนะครับ มีห้องอาบน้ำ2ห้อง แล้วก็ โถปัสสาวะนะครับ เป็นห้องสุขาแล้วก็มีฝักบัวด้านในนะครับ ทั้ง2ห้อง นี่ มีฝักบัวด้านในนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำ ไม่ไกลกันเลย นี่ เห็นไหม แคมป์ของเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับ นู่นน้องเอิงเอา ถ้วยชามไปล้างนะครับ อยู่ตรงอ่างล้างภาชนะนะครับ มี เป็นจุดให้นะครับ มี จุดนี้แล้วก็จุดนั้นก็มีนะครับ ที่ ล้างถ้วยล้างชามนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเย็นมากเลย เย็นจนสั่นเลยอะ น้ำที่อุทยานไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราก็ได้เคลียร์อุปกรณ์เก็บเต็นท์เก็บออนิ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เคลียร์ขยะตรงพื้นที่บริเวณที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนี้ ก็เดี๋ยวจะเดินไปโซนด้านหน้าที่เราเดินไปเมื่อเช้า ตอนนี้หมอกมันหายหมดแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นเป็นทุ่งหญ้าสวยงาม ก็จะพา คุณนันพัฒน์ไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตรงลานด้านหน้ากันนะครับ เวลาก็ประมาณ เกือบจะ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศแคมปิ้งนะครับที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับในคืนที่ฝนตกแล้วก็หมอกหนาๆยามเช้านะครับช่วงนี้ฤดูนี้นะครับป่าหญ้าทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับแต่เส้นทางเข้าไปตรง ทุ่งพญาเมืองเลนนะครับถ้าฝนตกก็ค่อนข้างลำบากนะครับต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้ เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่ม ก็คือทุกเต็นท์เงียบกันหมดแล้วนะครับบรรยากาศร่มรื่นสงบมากเหมาะแก่การพักผ่อนมากนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮา EP หน้าจะพาไปตั้งแคมป์กันที่ไหนก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับ EP นี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องเอิง